ไปต่อกันที่จังหวัดนครพนมครับได้มีการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนกลุ่มเปราะบางนะครับส่งมอบบ้านให้ผู้ยากไร้ด้อยโอกาส สร้างความมั่นคงทางด้านที่อยู่อาศัยอย่างต่อเนื่องครับ นายวันชัยจันทร์พรผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม เป็นประธานมอบบ้านให้นางธัญญาจันหลวงอายุ 43 ปี ราษฎรบ้านวังไห้หมู่ที่ 3 ตำบลคำเตย อำเภอเมืองนคร จังหวัดนครพนม ซึ่งประสบปัญหาความเดือดร้อน เนื่องจากที่อยู่อาศัยปัจจุบันนะครับสภาพบ้านเนี่ยทรุดโทรมบ่ถูกสุขลักษณะ ปัจจุบันนะครับอาศัยอยู่ร่วมกัน 2 คนกับบุตรสาว ที่กำลังศึกษาอยู่ที่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ซึ่งอำเภอเมืองนครพนมครับจึงได้ร่วมกับส่วนราชการ องค์การบริหารส่วนตำบลคำเตย กำนันผู้ใหญ่บ้าน และทีมปกครองตำบลคำเตย ดำเนินการสร้างบ้านให้ผู้ยากไร้รายดังกล่าวจนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ใส่งบประมาณทั้งสิ้นนะครับ 47,500 บาท โดยได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดนครพนมจำนวน 30,000 บาท ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมจำนวน 5,000 บาท และกับปูนซีเมนต์จำนวน 70 กระสอบจากบริษัทคำม่วนซีเมนต์จำกัดหรือ KCL กองทุนพัฒนาชีวิตนะครับ โดยนายอำเภอเมืองนครพนม จำนวน 10,000 บาท องค์การบริหารส่วนตำบลคำเตย 2,000 บาท และกับผู้มีจิตศรัทธาอีกจำนวน 2,500 บาท แต่เนื่องจากนางธัญญาจันหลวงครับบ่มีที่ดินเป็นของตนเอง แต่ได้รับความอนุเคราะห์และได้รับความยินยอม ให้ก่อสร้างบ้านบนที่ดินของนายชูชาติตนเงิน ผู้ซอยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 3 บ้านวังไห้โดยบ่คิดค่าใช้จ่าย ในโอกาสนี้ครับผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม พร้อมด้วยเหล่ากาชาดจังหวัด หน่วยงานภาครัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภาคเอกชน ได้มอบเครื่องอุปโภคบริโภค อาทิเครื่องใช้ในครัวเรือน ข้าวสารอาหารแห้ง น้ำดื่ม เงินสงเคราะห์ซอยเหลือ พันธุ์พืชผักสวนครัว รวมถึงวัสดุสายไฟฟ้า พร้อมอุปกรณ์ให้แก่นางธัญญาด้วย และได้มอบนะครับโถสุขภัณฑ์ปันสุข พร้อมอุปกรณ์ตามโครงการโถสุขภัณฑ์ปันสุข ลุกนั่งปลอดภัยจำนวน 22 ชุด ให้กับครอบครัวผู้สูงอายุที่มีฐานะยากจนในพื้นที่ตำบลคำเตยอีกด้วย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมนะครับเพิ่นได้บอกว่าตนได้มอบนโยบายให้ทุกส่วนราชการดำเนินการนะครับซอยเหลือและพัฒนาคุณภาพชีวิตครอบครัวที่ประสบความเดือดร้อน มีฐานะยากจน มีรายได้น้อย ผู้ยากไร้ ผู้ไร้ที่พึ่ง ผู้ด้อยโอกาสในสังคม ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นสำหรับนางธัญญานะครับบ่มีที่ดินเป็นของตนเอง แต่ได้รับอนุเคราะห์จากนายชูชาติตนเงิน ผู้ซอยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 3 บ้านวังไห้ให้นางธัญญานะครับสร้างบ้านนะครับบนที่ดินประมาณ 100 ตารางวา โดยบ่คิดค่าใช้จ่าย จึงขอยกย่องชื่นชมนะครับที่มีน้ำใจในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน รวมถึงนะครับขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในการซอยเหลือการสร้างบ้าน และบ่คิดค่าแรงงาน พร้อมทั้งนะครับได้มอบสิ่งของต่างๆให้อีกด้วย หากคิดเป็นมูลค่านะครับกะบ่น้อยกว่า 400,000 บาทครับ